โอเคนะครับ ก็อยู่กับผมปูนพาทัวร์อีกเช่นเคยนะครับ มื้อนี้ก็สิพามากินหอยจูบช็อตนะครับ นั่นแหละ หอยจูบช็อตนี่มันไม่ได้แบบจับปุ๊บช็อตแบบนี้นะครับผม มันบ่แม่น อันนั้นมันช็อตนะพี่น้อง อันนี้มันช็อต ไป คำแรกครับเลย นี่ หอยจูบกับพริก ไป พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ไข่นำพี่น้อง หอยจูบช็อต หน่วยใหญ่แฮง พี่น้องเอ้ย หน่วยใหญ่แฮง ไป เบิ่ง แซ่บหลายพี่น้อง เป็นหอยเชอรี่นะครับ สองตัว เห็นปะ หอยเชอรี่ หอยเชอรี่แซ่บแฮงพี่น้อง มันกรึบๆ นะ หอยเชอรี่อีกตัวหนึ่งครับ พี่น้อง ใบมะกรูด น้ำตาไหล แซ่บคัก หอยจูบอีกพี่น้อง มา มา พริกข้นแฮงพี่น้องเอ้ย เห็นปะ ลูกหอยพี่น้อง กรึบกรึบกรึบเลย แตกโปะโปะเลย ใบมะกรูดนั่นแหละ สมุนไพรใบมะกรูด เห็นปะ แซ่บคัก หอยจูบมีตัวใหญ่พี่น้อง ไข่เบิด ครับ คลิปนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ลาก่อนครับพี่น้อง ไป กดไลค์กดแชร์ อยากให้ผมเฮ็ดหยัง คอมเมนต์มาเลย ไป สวัสดีครับ